เพลงเสรีที่เลือกก็คือเพลงยอดชายใจหาญนะคะ ส่วนเพลงที่จับฉลากได้ ดอกไม้ของชาติค่ะ พร้อมแล้วปรบมือต้อนรับนะคะ โรงเรียนเทศบาล 1 พะเยาประชานุกูลค่ะ
ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นร่มธงไทยปกไทยทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาประพรมเอ่ย ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นร่มธงไทยปกไทยทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาประพรมเอ่ย โอ้ยอดชายใจหาญขอสมานไมตรีน้องขอรวมชีวีกอบธรณีถิ่นชาติ แม้สุดยากลำเค็ญ ไม่ขอเว้นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถโอ้ยอดชาย ใจหาญขอสมานไมตรีน้องขอรวมชีวีกอบกรณีชาติ แม้สุขยากลำเค็ญ ไม่ขอเว้นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถ ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำเอวองค์อ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ชี้ชาติไทยเราถิ่นเจริญวัฒน ธรรม ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำงามทุกสิ่งสามารถสร้างชาติช่วยชายดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำเอวองค์อ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ชี้ชาติไทย เราถิ่นเจริญวัฒน ธรรม ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำงามทุกสิ่งสามารถสร้างชาติช่วยชายดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนารายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชน้อยนาฏรายรำ
ทีมที่ 12 ค่ะ โรงเรียนเทศบาล 1 พะเยาประชานุกูลนะคะ ตัวแทนจากภาคเหนือนะคะ จังหวัดพะเยา